แอนโทนีฟิลเนี่ยเป็นผู้ปฏิเสธพระเจ้ามาตลอดชีวิตสนับสนุนบรรยายอะไรต่ออะไรไว้สารพัดเพื่อจะยืนหยัดในแนวทางปฏิเสธพระเจ้าสุดท้ายมาตายเรื่อง ดี เอ็น เอ มายอมรับพระเจ้าเรื่องเซลล์เรื่อง ดี เอ็น เอ ที่ผมบรรยายไปนั่นแหละว่ามันมีความซับซ้อนอย่างมหาศาลจนกระทั่งว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะเกิดเองได้ยังไงหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยไปเจออยู่เนี่ยเป็นไปได้ไงหนังสือจะเกิดขึ้นมาเองไม่มีผู้เขียนเป็นไปได้ยังไงหนังสือคือข้อมูลข้อมูลคือมีความหมาย genetic รหัสพันธุกรรมของมนุษย์ที่เรารูปร่างหน้าตาอะไรต่ออะไรเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีความหมายทั้งนั้นมันถูกเซตมาอย่างดีเมื่อถูกเขียนมาอย่างดีถูกออกแบบมาอย่างดีถูกถ้าเป็นหนังสือก็คือต้องเป็นมีความหมายถูกเขียนมาอย่างดีสื่อสารให้เข้าใจกันได้แล้วเป็นไปได้อย่างไรกระดาษปากกาน้ำหมึกจะมารวมตัวกันเองแล้วเขียนเป็นข้อความในหนังสือออกมาเองเป็นไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นใน ดี เอ็น เอ เนี่ยมันยิ่งกว่าอยู่แล้วแล้วก็พิสูจน์ไปแล้วว่าทำไมต้องเชื่อในพระเจ้าของอิสลามนะครับก็เพราะว่ากุรอานยืนยันเอาไว้และกุรอานก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยมาจากผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเราเรียกก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตเราเนี่ยเมื่อชัดเจนแล้วว่าโลกที่เราอยู่ชีวิตของเราเจ้าของโลกเจ้าของชีวิตเจ้าของจักรวาลเนี่ยเจ้าของภูเขาเจ้าของน้ำทะเลทั้งหมดเนี่ยคือผู้เดียวกันเราก็เรียกสั้นๆว่าผู้นี้คือพระเจ้าเราเรียกว่าอัลลอฮ์ในภาษาอาหรับและผู้นี้แหละจะให้คำตอบเราได้ที่ดีที่สุดและไม่มีใครให้คำตอบได้ถูกต้องอีกแล้วว่าเราเกิดมาทำไมบนโลกนี้และเราจะไปไหนกันหลังจากตายแล้วจะมีอะไรรอเราอยู่แล้วเราจะต้องทำตัวอย่างไรผู้นี้แหละจะบอกเราได้ดีที่สุดแล้วบอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองก็ต้องมารับอิสลามและก็มาศึกษาคัมภีร์อัลกุรอาน